สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าจากค่าย Xiaomi ตัว Deerma นะคะ ตัวนี้เป็นโคมดักแมลงไฟฟ้าค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างอ๋อก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนของมาส่งเราก็ได้แกะเล่นบ้างแล้ว ก่อนที่จะมารีวิว เปิดมานะคะ อ้าว หลุดซะแล้ว มีอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องของเขานะคะ ตัวเครื่องของตัว Deerma แล้วส่วนนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริม ก็จะมีตัวคู่มือมาให้ แต่ว่าเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลย ลักษณะของตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้นะคะ ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ข้างบน สาย สายชาร์จ อ่า สายไฟจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็วิธีการเปิดเราจะเปิดแบบทวนเข็มกันนะคะ เปิดออกมาอย่างนี้ วิธีการทำงานของเครื่องเขาก็คือจะใช้ใบพัดดูดยุงเข้าไปไว้ตรงข้างล่างตรงบริเวณนี้เป็นดักยุงไว้ตรงนี้ ถ้าจะถามว่ายุงมันตายไหม มัน มันจะเหมือนไม้ตียุงไหมที่ดังป๊อแปะป๊อแปะไม่เหมือนนะคะ เพราะว่าอันนี้มันดักยุงเฉยๆ นอกจากว่าที่เห็นยุงบางตัวตายไม่แน่ใจว่ามันตายจากพัดลมใบพัดนี้หรือเปล่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเสียบปลั๊กไฟดูกันนะคะเราจะทำการเปิดเครื่องแล้วนะคะ เปิดเครื่องแล้วไฟก็จะมีสีม่วงๆเอาไว้ล่อยุง นี้เหมาะสำหรับวางไว้ในที่ร่มนะคะ ใช้ภายในอาคาร จากในคู่มือเขาบอกว่าจะมีอุปกรณ์เสริมให้ก็คือเครื่องดักยุงตรงนี้ แต่ว่าในกล่องที่แกะออกมามันมีแค่ตัวนี้ค่ะ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียว แต่ไอตัวดักไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงเหมือนกัน เพราะว่าไม่มีมาให้ สำหรับการรีวิว Deerma ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย